สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับ มื้อนี้ก็เอื้อยเพิ่นฝากนี่นะครับ ฝากไอ้ปูครับผม ฝากปูมาจากบ้าน ปูเป็นๆ นะครับ ปูนาบ้านเฮา ฝากมา ผมว่าจะประมาณนี่ครับ 2 โลกว่า สิ 2 กิโลเนี่ยครับ บาดนี้ก็สิมาเฮ็ดดองน้ำปลานะครับ ไปแต่กินตำ ใส่ตำบักหุ่งครับผม ครับ นี่ครับ กำลังงามครับนี่ พอตะแดมาแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดครับ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ นี่ครับ มันจะประมาณนี้ แล้วก็น็อกน้ำแข็งครับ เอาน้ำแข็งใส่ มันสิเนื้อแข็งครับพี่น้อง มันสิเนื้อแข็งครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวของงามเลยครับ เดี๋ยวมันฝากมาจากบ้านครับ มาจากร้อยเอ็ด กะสิมาเฮ็ดดองครับผม อันนี้ผมล้างทำความสะอาด สี่ห้าน้ำครับ บ่มีหยังเลยครับ บ่มีขี้ฝุ่นขี้หยังเลย ล้างอย่างดี ขั้นตอนต่อไปครับผม ก็คือเฮานอกน้ำแข็งแล้ว นอกน้ำแข็งแล้วก็ นี่ครับ นอกน้ำแข็งแล้วก็เอาปูออกมาพักไว้ครับ เนื้อมันสิแข็งครับ นอกน้ำแข็งนี่ครับ เนื้อจะแข็งดีมากเลย ครับผม มันสะเด็ดน้ำนะครับพี่น้อง มันสะเด็ดน้ำครับผม สะเด็ดน้ำเลยครับ เย็น ใส่น้ำแข็งเกือบครึ่งถุงครับ น้ำแข็งยูนิคเข้าเลยครับผม ครับ ดองไว้ใส่ตำบักหุ่งครับ ใส่ตำบักหุ่งกับแบ่งไว้แต่ป่นนำครับ บ่ได้กินโดนหรอกครับ ป่นปู ครับ เดี๋ยวก็ล้างน้ำออกสักหน่อยครับ ล้างน้ำ นี่ครับพี่น้อง ครับ กระชอนหนึ่งเลยครับผม นี่ครับ กระชอนหนึ่งเลย โตกำลังดีครับผม ครับ งามครับ งามอยู่ ขั้นตอนต่อไปก็เอาตำกระเทียมครับ กระเทียมประมาณสักสองหัวครับพี่น้อง ครับ ลอกออก บ่ต้องตำละเอียดนะครับ ตำพอแบบปุบๆ ครับผม ตำพอปุบ นี่ครับ ตำพอปุบๆ ครับ ตำไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณสองหัวครับพี่น้องครับ กุ้งประมาณสองหัวครับ นี่ครับ ตำประมาณ บ่ต้องตำละเอียดหลายครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็เอาขวดโหลครับ เราล้างเรียบร้อย ทำความสะอาดครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เอากุ้งลงครับ เอาปูลงครับผม ครับ ครับ ยัดลงไปเลยครับ คันได้ปูสดๆ มาครับ คันนี่ครับ เอาน้ำแข็งเลยครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็น็อกน้ำแข็งครับพี่น้อง ครับ น็อกน้ำแข็งเลย ครับ ใส่เลย ครับ ก็เป็นการถนอมอาหารบ้านเฮาครับ ใส่ส้มตำ หรือว่าสิเอาออกมาป่นก็ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็นี่ครับ กระเทียมเฮาที่ตำหั่นครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ใส่ลงไปเลย สิประมาณนี้ครับ ใส่ไปครับ อันนี้ก็คือนี่แหละครับ ขั้นตอนที่ว่าล้างทำความสะอาดนะครับ พี่น้อง เฮ็ดอย่างสะอาดเลยครับ เป็นสูตรดองน้ำปลานะครับ จักสองมื้อก็เอามากินได้ครับ ต่อไปเราก็เอาน้ำปลาลงเลยครับ ครับ น้ำปลา กดกุ้งลง กดปูลงไปครับผม คนจักหน่อยครับ คนให้มันเข้ากันครับพี่น้อง นะครับ ใส่กระเทียม ใส่น้ำปลา น้ำปลาแท้นะครับ น้ำปลาแท้ครับ อันนี้คือสูตรไอ้ปูนาดองน้ำปลานะครับ ไปจักสองมื้อครับพี่น้องครับ เอาออกมาใส่ตำบักหุ่งแซ่บเลยครับผม ครับ อันนี้ก็กดลงไป ครับ กด ปิดฝาไว้ครับผม นี่ครับ ปูนาดองสูตรน้ำปลาครับ พี่น้องก็สามารถที่ไปเฮ็ดทำกินได้นะครับเด้อ ครับ อันนี้ก็คือสูตรสไตล์บ้านๆของวิถีอิสานในบางกอกครับผม ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ช่องน้องใหม่ก็สิ อิหยังบ่ถูกบ่ควรก็สิพยายามปรับปรุง พยายามติเตียนคอมเมนต์มาได้ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ อันนี้ก็คือปูนาบ้านเฮาสูตรดองน้ำปลาไว้ใส่ส้มตำครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ